แผนการจัดประสบการณ์หน่วยผลไม้ เรื่องลักษณะรูปทรงสีของผลไม้
สวัสดีค่ะเด็กๆเรามาพบกันอีกแล้วนะคะครูชื่อครูบีมค่ะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าสัปดาห์ที่แล้วเราคิดกันว่าเราจะเรียนหน่วยอะไร ใช่แล้วค่ะเก่งมากค่ะเราจะเรียนหน่วยผลไม้กันนะคะ เอว่าแต่เด็กๆรู้จักผลไม้กันไหมเนี่ย รู้จักใช่ไหมคะค่ะแต่ก่อนเริ่มเรียนเรามาสวัสดีเป็นการทักทายกันก่อนนะคะ มาเลยค่ะ สวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี เรามาเข้าเรื่องเรียนกันเลยนะคะเด็กๆรู้ไหมคะพวกส้มอ่ะมีลักษณะเป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะส้มนะคะมีลักษณะเป็นวงกลมค่ะเอ๊แล้วส้มมีสีอะไรนะ เก่งมากค่ะสีส้ม แล้วแตงโมล่ะคะเด็กๆรู้ไหม ใช่ค่ะแตงโมข้างนอกนะคะก็จะเป็นสีเขียว พอผ่าเข้าไปนะคะข้างในก็จะมีสีแดงค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ วันนี้ครูก็มีผลไม้นะคะจะมาให้เด็กๆดูค่ะ นี่ค่ะ อย่างแรกคืออะไรคะ เก่งมากค่ะแอปเปิลค่ะ ต่อไปนะคะ เอ๊ะเก่งจังเลยสตรอเบอรี่ค่ะ อย่างต่อไป กล้วยค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะเด็กๆรู้ไหมเอ่ยอะไร ส้มที่เราพูดกันไปเมื่อกี้นี่เองค่ะ เด็กๆรู้ไหมว่าข้างในของแต่ละอย่างมีสีอย่างไร เรามาดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะส้มนะคะข้างในก็จะเป็นสีส้มเหมือนเปลือกเลยค่ะเด็กเคยกินกันไหมคะ เคยกินใช่ไหมคะรสมีรสชาติยังไงบ้างคะ ใช่แล้วค่ะมีทั้งเปรี้ยวและหวานค่ะ ต่อไปนะคะกล้วยค่ะ เรามาดูข้างในกันเลยนะคะ นี่ค่ะข้างในนะคะก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนค่ะก็จะมีรสหวานนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้กินได้ทั้งเปลือกเลยนะคะเด็กๆกินกันแล้วอร่อยไหมคะ อร่อยใช่ไหมคะ และอย่างสุดท้ายแอปเปิ้ลค่ะอืมแต่ครูจะปอกยังไงดีนะ เอาเป็นว่าเราค่อยมาดูกันอาทิตย์หน้าดีกว่านะคะ ค่ะต่อไปนะคะ แอปเปิลมีรูปทรงยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นวงกลมค่ะ และมีสีอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เป็นสีแดง ต่อไปสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่เป็นรูป วงรีค่ะ เอ๊ะ มีสีอะไรเนี่ย เก่งมากค่ะ สีแดงเหมือนแอปเปิ้ลนะคะ นี่นะคะ กล้วยค่ะ ก็จะเป็นสีเหลืองค่ะ มีรูปทรงเป็นวงรีนะคะ ส้มค่ะ เป็นวงกลมค่ะ มีสีส้มค่ะ เรามาทบทวนกันเลยนะคะ ว่าผลไม้แต่ละอย่างมีลักษณะและสีเป็นอย่างไร นี่ค่ะ แอปเปิ้ล มีลักษณะเป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นวงกลม แล้วสีอะไรคะ สีแดงเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ มีรูปทรงอย่างไรนะคะ คล้ายวงรี สีแดงเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นกล้วยค่ะ มีรูปทรงเป็นวงรี และมีสีอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มีสีเหลือง และอย่างสุดท้ายนะคะ ส้มค่ะ เอ๊ะ ส้มมีลักษณะอย่างไรนะ เก่งมากค่ะ เป็นวงกลมนะคะ แล้วสีมันล่ะ ใช่แล้วค่ะ สีส้มสีเดียวกับเปลือกมันเลยนะคะ